สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ พร้อมจัดจำหน่ายจัดส่งแล้วครับ โพสต์ไป 30 นาทีก็ ทาง ทาตูมปิดไปเรียบร้อยครับ อยู่ทางทาตูมครับ ปิดไปครับเทเลอร์นี้ไม้ประดูนะครับ อันนี้ไม้ประดูทางลำครับ พร้อมล้อแม็ก พร้อมยางสวยๆครับ เดี๋ยวกลับมาซื้อในยางมาพอดีครับ <laughs> นี่ครับ พร้อมเอาไปหล่อได้เลยครับ แค่ข้างหลังก็จะมีรอยที่เอาเทเลอร์รถไถใหญ่ดันนะครับ มีรอยนิดนึง ส่วนด้านข้างก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ตำหนิแค่ช่วงหลังแค่นี้ครับ ปิดไป 34,000 ครับ อันนี้ บวกค่าส่งไป ก็ 2,000 กว่าบาท ทาตูมครับ เดี๋ยวเอารถ6ล้อ สจ.กล้วยขนไปครับ ทางบ้านน้ำเบาะ ไม่ต้องพูดถึงครับช่วงล่างยังดีอยู่ครับ ไม่มีสนิมไม่มีอะไรครับ เน้นๆครับ เจ้าของคนที่ซื้อก็ถามว่า เพลายังดีอยู่ไหมโอ้ไม่ต้องพูดถึงครับเพลา สบายๆครับขนต่อยาวๆไปได้เลยครับ ถ้าเราไม่จอดตากแดดตากว่าไม่จอดตากฝนบ่อยๆนี่ใช้งานยาวครับแต่ถ้าเอาไปจอดตากฝนนี่เรียบร้อยครับไม้นี่ แป๊บเดียวก็ผุครับ เพราะน้ำมันซึมเข้าไปในไม้มันทำให้ไม้บวมแล้วก็จะผุนะครับ อันนี้กระบะจะเป็นกระบะ <coughs> พื้นกระบะไม้นะครับ ไม้รวม แต่ด้านข้างจะเป็นไม้ประดู่นะครับ พื้นไม้ตะเบก มองเขาบอกไม้ตะเบกครับ เดิมไหม ไปหาแต่เดิมตะเบงนะครับ ไม่รู้ว่าเดิมอะไรเดิมตะเบงครับ ต้นตะเบงบ่ นี่นะครับ ตอนนี้ว่าจะทาสีให้ไหมก็ เขา อยากได้วันนี้เลยก็จัดส่งไปเลยครับ ไม่ได้ทาสีให้ แต่อันนี้ก็สียังใหม่อยู่นะครับนี่แค่ว่าเมื่อวานไปขนมันมานะครับ มันเลยเลอะ ถ้าล้างให้ดีก็เจ๋มเลยครับ นี่เดี๋ยวดูข้างหน้าครับ ของชูเกียร์นะครับ อันนี้จะเป็น วินหน้า 6.8 ครับเนี่ยไม่ถึง 7 นิ้วนะครับเนี่ย 6.8 สั่งพิเศษ แล้วก็ถังก็ สีแดงครับ ป้ายปิดหน้าก็ ทำเองครับ ทำมั่วๆครับว่าจะเลาะข้างหน้าออกอีกอยู่ แล้วจะสั่งแผ่นป้ายมาใหม่ครับแต่ว่าอันนี้ทำไปพอกระเทินก่อนครับ แผ่นปิดสีทองครับ ขาจับสีน้ำเงินนะครับประมาณนี้ครับ อันนี้คือว่าทำคร่าวๆทำเล่นๆครับ เลยเอามาใส่ อันนี้จะเป็น สปริงทอธนกิจครับ <coughs> อะไรแต่งก็จากร้านทอธนกิจ ซะส่วนใหญ่นะครับ ของรถคันนี้ เพราะว่าร้านทอธนกิจเขาทำมา เยอะครับอะไรแต่งรถไถ นี่ครับ ขายึดทั้งเป็ด10แล้วก็แผ่นฝาเอ็กส่วนไฟนะครับจะซ่อนไว้ตรงนี้นะครับเผื่อใครจะทำตามนะครับนี่ยึดตรงนี้เลย ตรงแค่นี้ก็สว่างแล้วนะครับ LED แล้วก็มูเล่หน้าก็ กลึงออกไป10กิโลใช่ไหมมอมตอนเนาะ กลึงออก10กิโลครับนี่ เรือเล็กประมาณนี้ครับไม่ได้ทำสีแค่เคลือบเงาเอาไว้เฉยๆครับ ก็ นี่ครับ เป็นพัดลมจากร้านทอธนกิจเหมือนกันครับ อันนี้เตะซองครับผม ท่อจะเป็นท่อเดิมครับ น้องคนที่ซื้อเทเลอร์ไปบอกว่าฝากเทปท่อหน่อยโอ้เทปไม่ได้ครับ
เติมได้อยู่ มันไหม้แล้ว
จะเอาไหมล่ะครับเจ้าของรถเขาบอกว่าเอาไหม จะเทปเอาไว้มอม แต่ว่ามันไหม้แล้วนะครับเผื่อเอาไป เดี๋ยวเอาไปเผื่อครับ อันนี้สำหรับงานสีก็ จากผมเองครับตากล้องจัดให้ครับ นี่ครับ ก็เงาอยู่ครับลงสงเคครับสีทางน้ำมันแล้วก็ สีหม้อน้ำ ทำใหม่ ก็นี่ครับสีพัดลมข้างในสีโมเล่ นี่นะครับประมาณนี้ครับเก็บรายละเอียดสะอาดมากเลยครับ ของชูเกียรตินะครับรถ ดูแลดีกว่าเขาเลยครับคนนี้ ซื้อมา7-8 ปีแล้ว ยังดูใหม่เหมือนเดิม ถ้าของอาจารย์รุกนี่ไม่ต้องพูดถึง เน้นบุกครับคันนั้น <laughs> ครับล้างให้อย่างดีครับเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวว่าทำไมมาสภาพสกปรกจัง เพราะว่ารถใช้งานทุกวันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรารอตอนเราเอาขึ้นรถเราจะถ่ายให้ชมอีกนะครับ ตอนนี้ก็โอ้ บากโคยลองออสเริ่มน้อง
យកไปฮานอยហើយនោះ
โอ้โหจานออสขึ้นทีเดียวหักเลยครับโอ้ คงจริง
និយាយដល់ទេទៅហើយកណោផ្លេចប្រាប់មិញ
โอ้ไม่ใช่เนี่ยยัดมายัดเชิงทาง
นี่ครับ
ទេទេអញអាចយ
<laughs> เลยนี่ครับส่ง
เดี๋ยวไปห้อยมา
ใช้6ล้อคันใหญ่แล้วครับของสจกล้วย ไปครับกัน เดินทางโกทูท่าตูม นี่ครับ ไปช่วยกันยกลงเยอะครับ แก้ว ไปครับพากันไปครับวันนี้
มัน โอ้ยยอดบ้าน
ของเทมครับท่อ
เตาติงเดเชื่อเลยគេសុំគេបោបតែប៉ុណ្ណេះយ៉ាងថ្ងៃ
โอ้ย้อนเสียงหรือเปล่า
តសបទីមិនបរចាក់
นี่ครับแถมท่อไปใบหนึ่งครับ
រត់ទីអ៊ំចៃណែខកទីគេថាគេដក
ประมาณนี้ครับ
បរចាក់
ครบทีมครับเกือบครบไปส่ง
គេ
ดูตามันมาอีกแล้วดูสายตา
เมื่อยเมื่อสับอีกันถลัก
อันนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับจุดหมายของเรา หลังจากที่หลงทางมานาน <laughs> บอกแล้วเชื่อ GPS ไม่มีหลงเป็นไงล่ะ อร่อย อันนี้ก็ เพื่อนผมทางท่าตูมมานำทางครับ เสียนัด เพื่อนสมัยเรียน
อีก600 เมตรวิ่งตรงต่อไป
ดูครับวิ่งตรงต่อไปดูสิครับพาไปทางไหน <laughs> ดูแค่นี้ก็รู้ มันGPS เดฟ แม่นจริงๆแม่นกับการหลงทางอะนะครับออกจากบ้านตั้งแต่2 โมงไปถึงนี่6 โมงครับ ระยะเวลาก็4 ชั่วโมงไปแล้วทางโค้งเยอะจริงๆครับ นี่ครับบ้านปราสาท หมู่21ตำบลท่าตูมครับมาส่งอยู่นี่นะครับ เผื่อใครอยากอยู่โซนสุรินทร์อยากเห็นเทเลอร์ของทีมงานมาแวะดูที่นี่ได้ คนนี้ไหมเนาะ อ๋อคนนี้แหละ นี่ครับเจ้าของ นี่ครับเจ้าของก็บอกให้ตามไปครับ เดี๋ยว เราต้อง เอาค่าเบียร์จากท่อแล้วครับ เนื่องจากหลงทางมาเยอะด้วย นั่นครับสามชายแล้ว มาอยู่นี่สามชาติสุดทางครับโอ้โห
มีว่าจริง
วิ่งตรงต่อไป
เออชอบอะไรวะ
ถึงจุดหมายแล้วโอ้โห กว่าจะถึง ร้อยโค้งนับโค้งได้ร้อยโค้ง นี่ครับ ลงทางนี้ครับ เม็ดโบกกระปูเลย
นี่แค่พอดีเลย
เตียแรงพอดี
นี่
กระปูไป
นี่แค่พอดีเลย นี่แค่พอดีเลย แค่พอดีเลย มาเดเบิร์ไทยมาเดเบิร์ไทย
กระปูไปให้
คือพวกไปเลย
สูงเกินนี่เนี่ยให้ นี่ เนี่ยพอดีให้ เตียเบิกกระปูไป หาที่ลงอยู่ครับทำเลยังไม่ได้ นี่ครับเสียนัทแห่งท่าตูม
นี่มันเยอะนะเยอะพอดีไม่ได้
ถอยมา มาครับ รอดู โอเคโอโอจริงมาเลย ลากออกมาเลย เตโอมอนี่ยกบาลดันเร่งอยู่ กบาลเลิกเกม เอาออกมาแล้วครับ
ไหลเลยจำเนื้อได้
เอาไหนๆก็มาแล้ว ออกแล้ว <laughs> นี่ครับ ปลาไก่ดองนะนี่ งามโบ พร้อมแม็กครับ จบที่3กว่าครับ คันเดียวในหมู่บ้านครับน้องบอก ทางตำบลมั้งครับหรือว่าทางท่าตูมนี่ครับใครอยู่ทางท่าตูมมาดูได้นะครับเบบเทเลอร์ ใครจะทำตาม โอ้พอดีเลย เห็นไหม พอดีเลยครับ อยากเทก็หักเห็นเอาครับนี่ต่อไป
พอดีเนาะ
พอดีแล้ว
ดี เราเลยคนนั้นคิดว่า ทำเด็ก
อันนี้จักรเพชรครับ จักรเพชร102
พอเลยไหม
นาทอยมโอยเกพ่อง
ทะลุข้าลังจะเราเรียนกันได้เลย
ดูครับปัญหาอยากลองเลยครับ <laughs> นี่ครับ ส่งถึงที่ ใครอยาก ได้จะส่งให้ได้ตลอดครับขอแค่สู้ราคาส่งได้ <laughs> อันนี้ต้อง หักคอข้างหน้าอีกนะเนี่ยถึงจะ หลังต่ำ
เตรียมได้หน่อยได้หน่อย
ถ้าใส่ยางเรเดียนไปก็พอดีนะนี่ข้างหน้ามันสูง
เตะทับดักลงเลยพอดี
ใช่ครับนี่ต้องขยับรูนี้นะครับนี่เอามาขึ้นมาข้างบน พอดีเลยข้างหลังจะพอดี
บูดพิเศษแดง
ซื้อแล้วก็ซื้อไอ้ตัวสลักใส่ไม้ด้วย
พอดี
ครับ
เตะทับดักเลยนะ
เดี๋ยวเรา ยังไงครับ สวยงามไหม นี่ <laughs> ครับกับท่ออีกใบเลขเบียร์ครับอันนี้ <laughs> ท่อเลส แต่ว่าต้องสั่งกรองอีกใบ <laughs> ถ้าจะใส่ เพราะว่ามันอันนั้นใส่คู่กับกรองซิ่ง อันนี้ ET 95 ครับ สงสัยยังเดิมๆอยู่ยังไม่ได้ยัดสปริงแน่เลย นี่ครับ เจ้าของ วันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube พวกน้องโง่ส่งถึงที่แล้วครับ ใครสนใจก็แชทมาสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ
Feels like home, oh, oh, oh. I hate all this over.